เอาละคุณอาร์ต
ครับผม
วันนี้ผมบอกแล้วว่านี่คือศึกตัดสินศักดิ์ศรีของพวกเราเว้ย
เรามีศึกแห่งศักดิ์ศรีอีกแล้วรอบเนี้ย
คือปกติเนี่ยเราเนี่ยจะร่วมมือกันมาตลอดใช่ป่ะวันนี้ฮะคุณอาร์ตเราเนี่ยจะมาวัดฝีมือและเราจะมาสู้กันเว้ย
ใช่ใช่ เฮ้ยเรามาวัดฝีมือกันในเกมปูอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> คุณพร้อมหรือเปล่าเดี๋ยวผมสร้างห้องรอแป๊บหนึ่ง
มาดิก็มาดิ
ผมบอกเลยนะคุณอาร์ตคุณโดนผมแน่คุณรอผมแป๊บผมชวนคุณอย่างวะ
ครับผม มาแล้ว
ผมบอกเลยนะวันนี้คุณโดนผมแน่เลือกปูมาเลยคุณปูที่คุณชอบเนี่ยผมเอาไอ้นี่ดีกว่า
เออ
อาวุธเฮ้ยโอ้โหอาวุธเยอะแยะ <laughs> ผมบอกเลยคุณโดนนี่เดี๋ยวเฮ้ย
เออ
อาวุธนี่มันไม่ควรจะเป็นอาวุธเลยนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงผมกด ready รอเลยเพื่อเร่งแบบว่ากดดัน
เฮ้ยมาดิ
เฮ้ยเดี๋ยวคุณมี อะไรวะน่ะเดี๋ยว ปูอะไรมาขี่สกูตเตอร์วะน่ะ
เป็นไงเล่าปูขี่กูเตอร์จักเปล่าจักเปล่า
อุ้ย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 มันเอา
จักเปล่า
มาดิฟาดฟาดสกูตเตอร์แตกแน่คุณอาร์ต
เติมหรือเปล่าแล้วแก
รถแตกรถแตกผมบอกเลยรถแตก
เฮ้ย คุณรู้จักพลังคลื่นเต่าหรือเปล่า
ยังไง อุ้ย ระเบิดพลังเหรอระเบิดพลังเหรอหลบไงวะเนี่ย
คุณรู้จักหรือ เปล่า นี่
อย่า
นี่ นี่ไงเรานี่เรานี่เรา
ชาร์จพลัง นี
เดี๋ยว่ผมเดินไปไหนผม
พร้อมยังคุณจะปล่อยพลังยัง
ยัง
พลัง
เกือบแล้ว
คือเตา
เฮ้ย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 
สถานฟ้าเอาลืมปล่อย
ก็มาดิครับ
รู้จักนี่เปล่า
อะไร
เทคนิค
นี่
โจรขโมยอาวุธแงบ
ไม่ให้เว้ยไม่ดู
เอ้ยแงบ
เฮ้ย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 ไม่ให้
ได้แล้วผมได้มาแล้วผมได้อาวุธ
อ๋อไอ้นี่ขี้ขโมยเนี่ย
นี่ไง
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ผมถอดอาวุธคุณแล้วผมฟาด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยความแล้ว
นี่ไงรถกระโดดทับกระโดดทับก่อนกระโดดทับก่อน
โอ้ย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  เดี๋ยวกลับมาเว้ยกลับมาเว้ย
สอง ยังลุกขึ้นมาอีกเหรอวะ
หนึ่งนี่
เฮ้ยมันระเบิดพลังแล้วอ่ะ
นี่โดนนะโดนนะ
โดนปะเหมือนไม่เห็นรู้สึกเลยคุณอาร์ต
อะไรวะอะไร
หงายแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าทับดิอย่าทับอ๋อ
ผมบอกเลยคุณแพ้ผมแล้ว
ต้องมาทับซ้ำด้วยนะมา
ไม่เป็นไรคุณอาร์ตยังมีโอกาสแก้ตัวยังมีโอกาสแก้ตัว
คุณขี่สกูตเตอร์มาแล้วปุ้ง
สกูตเตอร์คุณนี่มันนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันชนกูเลือดลดเป็นน้ำเลยเฮ้ยสกูตเตอร์
ไงเล่าเป็นไงเล่า เอ้าสกูตเตอร์มันแรงเกินไป
มาเลือกดีๆนะคราวนี้คุณอาร์ตเดี๋ยวผมหาตัวใหม่ก่อนเมื่อกี้ผมใช้อะไรวะผมพร้อมแล้วผมพร้อมแล้วมา
มาผมกด ready แล้วเอ้ย
นี่
ก็เขียว
คุณรู้จักอุ๋งอุ๋งป่ะอุ๋ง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 
อุงเหรออุงเหรอ
อุ๋ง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 ลุกมาก่อนเลย
อุงเหรอนี่ไงอุงเหรอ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 อุง
อุ๋งอุ๋งกับพัดเหล็กของเขาอุ๋งอุ๋งกับพัดเหล็ก
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ทำไมพัดเหล็กมันไม่กลางวะอุ้ย
นี่ไง
นี่พลัง ขึ้นเสา จะตายก่อนเลยจะตายก่อนได้ปล่อยพลังตัวเนี่ย
โอ้ยความ
เฮ้ยเอายังไงคุณอาร์ตเกมพลิกนะเกมพลิกนะ
เขาทับด้วยเขาทับด้วย ไม่ เว้ยไม่เว้ย
ระเบิดพลัง
ไม่เว้ย โอ้ย
อุ้ยคุณจะระเบิดพลังแถวนี้ไม่ได้
ยังไง
ขับหนีก่อนขับแมวน้ำหนีก่อนแมวน้ำผมไปไหนวะ
โดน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 เน้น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 
อะไรวะเนี่ย อุ้ยอุ้ยเน้นๆเลย
เน้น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 
พัดเหล็กผมกลางแล้วคุณอาร์ต
อะไรมีพัดแล้วไงนี่
พัดเหล็กผมกลางแล้ว
ทิ่มหัวทิ่มหัว
พัดเหล็กผมกลางแล้วพลัง
อะไรก็โอ๊ย ไอ้นี่
คือเตา
โอ้โหมันระยะประชิดเกินไปปะเนี่ย
สะพา
ไม่ได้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 อ๋อ
น มา นี่ไงยิงไม่โดนเลยวะเหมือนจะไม่โดน
โดนดิ โดนดิโอ้ยโอ้ยโอ้ย
กิน เอาหงายแล้วกระโดดทับผมกระโดดทับผมคุณอาร์ต
โอ้ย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 โอ้โหโดนทับตัวด้วยอะไรวะ
กิน
นี่คือเอาตัวใหญ่ๆมานี่เพื่อนเน้นทับเลยอะ
ใช่มันคือเทคนิคของผมก็คือผมเนี่ยจะเน้นกระโดดทับไงเกมนี้เนี่ยคือ
นี่คือเราเล่นมวยปั้มหรือเปล่าเนี่ยฮะ
อา
เฮ้ยเฮ้ย
คื นเตา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่า
สะพา น
อย่าไม่ไม่ ไม่
ไปแล้วนี่รับเต็มๆเป็นไงคุณอาร์ตเจ็บเปล่าเจ็บเปล่า
โอ้โห โอ้โหเต็มเต็มเน้น โคตรยังโหด โคตรยังโหด
พัดเฮ้ย
ยังโหดเลยวะ
คุณขโมยแมวน้ำผมเหรอเอาพัดฟาดขาเฮ้ยเอาขโมย
อ้าว อะไรอะไรอะไรนี่ใครเอาพัดมานะใครเอาพัดมานะ
เอาพัด เอาพัดคืนมานี่
ฮะ ฮะ
นี่ไงเอาเต็มหัว
เฮ้ย
เฮ้ยคุณอาร์ตใจเย็นเฮ้ย 3 2 1เล่นงานเลย
ต่อย ต่อย ทับซ้ำต่อยซ้ำด้วย
มาคุณอาร์ตศึกตัดสินแล้ว
มา
นี่ไงแมวน้ำชน ทำไมเลือดผมลดเยอะจังวะ 17% แล้วที่ผมโดน ยิ่งเปอร์เซ็นต์เยอะนะฮะเรียกได้ว่าโดนโจมตีเยอะนั่นเองเราจะต้องระวังตรงนี้ไว้
ใช่ อะไรเนี่ย
พัด
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรนะอะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
แมวน้ำพัด เฮ้ยเอาแล้วระเบิดพลังแล้วเหรอ หนีก่อน
เมื่อกี้ว่าอะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
อุ้ยรับเต็มรับเต็ม
เมื่อกี้ว่าอะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไรรับเต็ม
เอาบ้างเอาบ้าง พลัง
รับเต็ม
ค
เฮ้ยเฮ้ยืเฮ้ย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 ไม่ไม่ไม่
นเตา ผมบอกเลย
ไม่ไม่
คุณหลบผมไม่พ้นหรอกผมชาร์จเต็ม
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่
ยิง
โอ้ยโอ้โหมาดิ
ป้าบเขาให้ คุณหันหลังให้ผมแบบนี้คุณหันหลังให้ศัตรูไม่ได้ผมบอกเลย
มา โดน ดิก็มาดิโอ้ย
ยิงเข้าไปเอาล้มแล้วคุณตา
ไอ้นี่มันต้อนเข้าวงอย่างเดียวโอ้ยโอ้ยอย่าทับดิอย่าทับไอ้เอาไป
ผมอะใส่คุกวงใน <laughs>
โอ้ ไอ้นี่มันทับเก่งดีวะ
มาคุณอาร์ตมาเราเนี่ยมาลุยภารกิจกันดีกว่าคุณอาร์ตโอ้โหบอกเลยว่า
เอ้ยมาดิ
ต้องบอกนะครับว่าเกมนี้นะเนี่ยมีในโหมดแคมเปญด้วยนะฮะหรือว่าโหมดภารกิจซึ่งเรานั้นเนี่ยสามารถร่วมมือกับเพื่อนได้
เออ
เราจะเข้าไปลุยกับมันในโหมด normal กันแล้วกันคุณอาร์ตเดี๋ยว hard ไม่ผ่าน
ได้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 
เอาละคุณเห็นปูข้างหน้าได้ไหมแต่มีกี่ตัวโอ้มันถือดาว
หุยมันมาสองตัวเลยว่ะ
มันดาวกระจายด้วยคุณอาร์ตคุณมีอาวุธเหรอ
เฮ้ยนี่ไงกันได้เว้ยกันอยู่เว้ยเอาดิ
เฮ้ยโอ้สวยสวยผมกำลังเข้าไปซ้อน
มาดิ มาดิ มาดิโดนนะครับ
ผมจะขโมยอาวุธมันมาผมจะขโมยอาวุธมันมารอผมแป๊บ
โดนนะครับ นี่ครับ ผมชาร์จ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 แล้วก็
เฮ้ย เฮ้ยผมได้อาวุธมาแล้วผมได้อาวุธมาแล้วคุณอาร์ต
เปียง
ยิงไป หลังขึ้นเต่าบ้างพลัง ขึ้นเตา
มาเลยมาเลยเออดิ
อาร์ตมาซัดเข้าไปเต็มๆ
เฮ้ยมันเข้าไปช้อนมันเข้าไปซ้อนมันเข้าไปช้อน
คนละตัวคุณอาร์ตคนละตัว มัน หงายว่ามันหงาย
เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย
ไอ้นี่
ล่วง
ล้มแล้วร่วงหนึ่งร่วงหนึ่ง
ล่วงล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งนี่ไง
ร่วงสองใช่ไหมน่ะตัวนั้นคุณจัดการได้ไหม
easy ปะ มาเด้ เออนี่ไง
เฮ้ย
โด
ฝีมือสองสายปูจ๋าพวกเรานี่สุดยอดจริงคุณอาร์ต
ใช้เวลาแค่1 นาที อุ้ยโอ้
มาแล้วมาแล้วอะไรมันถืออาวุธอะไรมาวะน่ะ
น่าดิ
โอ้สองมือเอามันคุณอาร์ตเอามันอุ้ยมีตัวนึงอะไรวะเนี่ยปูตัวอะไรวะเนี่ย
อุ้ย โดนชาร์จผมชาร์จแล้วผมชาร์จแล้ว
จัดการตัวนั้นไปนะเดี๋ยวผมไปจัดการตัวข้างหน้าก่อน
ผมชาร์จแล้วผมชาร์จแล้ว เออ
พลัง
เออ
ขึ้นเตา
เออ เป็นไง
ละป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 ะนี่ไง
โอ้โห
นี่
มองกันไม่เห็นเลยเดียวออร่ารุนแรงเหลือเกิน
ลุมมันก่อนลุมมันก่อนลุมมันก่อน ลุมมันเลยลุมมันเลยคุณอาร์ต
เออ
ไอตัวนี้เดี๋ยวผมจัดการก่อน
เอ อมาก็มาดิครับก็มาดิครับ
ไอ้นี่เหรอ นี่ไงโดนดิโดนดิอย่างงี้
ก็มาดิครับ ต้อง
เอาล้มแล้ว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 โอ้สบายชนะแล้ว
เอาล้มล้มล้มยังไงยังไงสาม
โอ้สุดยอดผมบอกเลยนะคุณผู้ชมต้องคิดในใจไว้คุณอาร์ต
ว่า
ดูไม่รู้เรื่อง ภาพมันมั่วจัดจบยังอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โหขามันยาวมากเลยอะ
คาตานะสองมือ Spider Crab ปูแมงมุม
เฮ้ย เฮ้ยเขาลอย
บอสใหญ่
เฮ้ยมันบอสเหรอ
ไหนบอสใหญ่งั้นเหรอพลัง
บอสเหรอวะ บอสเหรอวะ
คืนเฮ้ยมันปล่อยพิษเหรอ
บอสเหรอวะ เฮ้ยมันพ่นพิษได้ด้วยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันมีออร่าวะ
เฮ้ย เฮ้ย
ปล่อยพลังแล้ว
เอ
นี่ไงฟันเข้าไป
อ
ทำไม
สวย
ไม่รู้สึกเลยวะอุ้ยอุ้ย
เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เราโดนพิษมันผมกำลังตีขามันอยู่ตีขามันอยู่ผมมั่วมากตอนนี้ผมจะคว่ำผมจะคว่ำคุณก็จะล้มระวังด้วย
เออ โอ้ เฮ้ยเรา จะคว่ำไม่ได้เรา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 จะคว่ำไม่ได้
คาตานะผมจะแตกแล้วว่ะ เฮ้ยโอ้ยผมล้มผมล้ม เฮ้ยลุกขึ้นมาโอ้โหมั่วซั่วมากตอนนี้หายไปไหนวะเนี่ย
อุ้ยมันขึ้นไปข้างบนหลังคาเฉยเลย
หนีอ่ะเฮ้ยผมล้มผมล้มอึ๊บอึ๊บเด้งกลับขึ้นมาโอเคคุณอาร์ตเอาคุณอาร์ต
เออ ผมล้มไปแล้ว
เฮ้ยมันหงายท้องอยู่บนหลังคาคุณอาร์ต
เอา เฮ้ยมันล้ม
3 2 1 0ชนะเลยไหมลงมาแตะพื้น
หนึ่ง ยัง เรียบร้อย เฉยอะไรวะ
ชนะแบบงงงงงมากมันขึ้นไปหงายท้องบนหลังคาเฉย
เอออะไรวะ
เฮ้ย
มา พร้อมแล้ว
ลุย
เฮ้ย เราไปตบกันใน market เหรอวะเนี่ย
มาแล้วคุณอาร์ตวันนี้เราอยู่กันในตลาดสดเลขเข้ามาเลขเข้ามาเราต้องจัดการปูท่านหน้านั่นคุณอาร์ต
เราเดินเชื่องช้าจังวะ
เฮ้ย ห ยิบปลามาสู้เราวะมีซากศพปูด้วยเดี๋ยวผมไปช่วยคุณนะ
อุ้ย เฮ้ยมันเอาเลื่อยมาเอาเลื่อยโยนมาตรงนี้
เฮ้ย มีเลยด้วยเหรอ
ดูดิอุ้ยมันเอาเลื่อยมาเลื่อยผมช่วยด้วยโยน
ว่ามาอยู่ว่ามาอยู่ ปัดไป
พลังขึ้นเต่า
มองไม่เห็นด้วย มองไม่เห็นคุณทำอะไรอ่ะ
เอาพลังขึ้นเต่าใส่มัน
เฮ้ยระวังตกไปด้วย
ล่วงไปแล้วยังไม่ล่วงเว้ยมันเหนียวดิวะ ยังไงวะ
โอ้โอ้โอ้ ไอ ดูไม่ออกเลยว่ามันเป็นปูแบบปูขายหรือว่าเป็นปูที่เราต้องสู้มันเนี่ย
มันอ้าวความไปหนึ่ง
เฮ้ยล้มแล้วล้มแล้ว ผมว่ามันเล่นยากกว่าไอ้ตัวที่แล้วอีกว่าแขนมันยาวเกิน
จริง แขนยาวเกิน
ผมลังก้าวขึ้นมาเฮ้ยมันหงายแล้วมันหงายแล้ว ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
นี่มาทางนี้
มันยังไม่ตายคุณอาร์ต
โอ้ ว่าไม่ได้เอาผมความ
เฮ้ย ไปไหนกลับขึ้นมาคุณกลับขึ้นมาก่อน
ผมกลับขึ้นมาอยู่
เฮ้ย โอ้โฮเกือบแล้วเกือบแล้วคุณอาร์ตเอาล่ะตัวต่อไปมาอีก2
เฮ้ยหยองอ่ะพวกเราอ่ะ
หยองดิตอนนี้ผมจะร่วงอยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ยผมร่วงทำไมผมเริ่มมาปุ๊บผมร่วงหรือเปล่าเฮ้ย
ผมจะร่วงแล้วอ้าวคุณร่วงไปแล้วเหรอมี
ไม่ได้ปะ ไม่ได้นะ ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้คุณนี่
ผมมีนี่ ผมมีมุมแมลงคุณอาร์ตผมมีมุมแมลงผมจัดการเองคุณอาร์ตไม่ต้องห่วงผมจัดให้
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เอาใหม่เว้ยเอาใหม่ผมว่าไอ้ปูนี่มันกากว่ะคุณอาร์ต <chuckles>
เฮ้ย มาเว้ย ผมว่าน่ะ
แบบยังไม่อินกับมันเว้ยเฮ้ยล้มแล้ว 1
เอา ผมเนี่ยก็จะล้มผมเนี่ยก็จะล้มช่วยด้วย
อ้าว คุณอาร์ต
ช่วยด้วยช่วยด้วย
คือตอนนี้เนี่ยผมคือผมยังเดิน
ช่วยด้วย ผมเลิกล้มแล้วผมก็ร่วงอะไรวะเนี่ยอะไรวะ
ผมจัดการมันเอง
เอาเจอ
ผมว่าเราไปเปลี่ยนปูเถอะคุณอาร์ต
ชีวิต จริง
ผมเอาเป็น King Crab ดีกว่ามีเปล่าวะนี่ 4,000
เอ้ย เอา ด้วยดิเอาด้วยดิเราอะ
จับแล้ว มาแล้ว ของจริงเฮ้ยมันถือดาบมาว่ะคุณอาร์ตมันถือดาบมาว่ะ
มาดิ เอ้ยอย่าหยองอย่าหยองเราอย่าหยอง
แขนสั้นดีว่ะไอ้ปูเนี่ย
เฮ้ยมันมีบูมแมลงมานี่หว่าผมเพิ่งเห็นเฮ้ย
อา เออครั้งที่แล้วมันก็เอามุมแมลงมาสู้เราคุณอาร์ต
ผมเพิ่งเห็นนี่แหละยังไงวะ
เดี๋ยวๆๆหมุนตัวหันไปสู้ตัวด้านหลังก่อน อืม
ผมยังไม่หยองผมยังคงสู้มันอยู่
อือ มาแล้วสู้แล้วผมสู้อยู่
โด น
สู้อยู่
นะนี่ล่วงไปเลยวู้ฮู้
เฮ้ย พวกเราชนะคุณอาร์ตโอ้โฮ easy easy เลยแบบนี้กดด่านต่อไปเลยคราวนี้โอ้
งงเลย ดิ
King Crab เหมือนกันว่ะคุณอาร์ต
เฮ้ยมันเอาปืนลูกซองมา
เฮ้ยโอ้โฮปืนคู่ด้วย
ยังไงดิ
กำลังเข้าใกล้มันจากด้านหลัง
ฮะ ยังไงดิ
เข้าใกล้มาจากด้านหลังจะเอาปลาแซลมอนไปตบมันไม่ได้ยิงไม่ได้เว้ย
นี่ ไม่หยองผมไม่หยอง
มาแล้วผม
ผมไม่หยอง
หนีบ
ผมไม่หยอง
ขามันหนีบขามันต่อย
ผมไม่หยองผมไม่หยองนี่
พลังมันคุณอาร์ตผมกำลังสู้มันด้านหลังผมกำลังรุม
48 50แล้ว50แล้วมันอะ
เออต่อยอุ๊ยมันเอาปืนฟาดผมเหมือนกัน
เน้นนี่เน้นเข็นในความเห็นในความ เฮ้ยมันระเบิดพลังว่ะ
ระเบิดพลังก่อน พลัง คลื่นเสา
พลังคื
อาร์ต
นเต้า
ปล่อยก่อนปล่อยก่อนมาแล้ว
นี่ไงเรา
จะหนีบเอาปืนมา เอาปืนมาอุ๊ยมันทุบผมไม่หยุดเลยคุณอาร์ตช่วยด้วย
นี่ผมตีมอยู่ตีมอยู่ตีมันอยู่ตีมอยู่
ช่วยด้วย อืมพลัง คลื่นเสา
เอ้ย
สถาน
มันระเบิดสู้อ่ะเอาความเอา
เฮ้ยมันหงายแล้วมันหงายแล้วพี่ใส่มันซ้ำ นี่ไง อย่าบอกนะว่ามันจะหงายกลับมาหงายกลับมา
มันหงายกลับมาจริงว่ะ
หนีบก่อนหนีบก่อนร่วงร่วงแล้ว
ไม่จบเอาล่วงไปเลยล่วงไปเลย
หยุดก่อนหยุดก่อนเดี๋ยวเราร่วง
ล่วงไปเลย ล่วงไปล่วงไปล่วงไปดิ
หยุดก่อนเดี๋ยวร่วงปล่อยมันมันร่วงแล้วมันร่วงแล้วร่วงเปล่าวะ
ล่วงไปดิ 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 ล่วงไปสิวะ
ร่วงแล้วร่วงแล้วมันร่วงแล้วมันร่วงแล้ว มันร่วงเหรอมันกลับมาได้ไงวะน่ะ
นี่ไง เดี๋ยว
Easy ว่ะ
พวกเราของจริง
โอ้โฮ
อุ้ย
ดาบเจได จะขโมยดาบเจไดจากมันมาอ้าร่วงผมตกผมตกคุณอา
เอ้ย เอ้ยเอ้ยผมมาแล้วผมมาแล้วโอ้โห โอ้ยโอ้โหตีอยู่ดีก็มาตีตีกันดื้อๆเลยเหรอโอ้โหโอ้โห
แตก
โอ้โหตีรุนแรง
ตายคุณอา
ตีรุนแรงยังไง
ใช่
ยังไง
สู้มัน
นี่ไงนี่ไง
ผมทำอะไรได้บ้างวะเนี่ยตอนเนี้ย
เอ้ย เฮ้ยมันชาร์จมันชาร์จ
ดูได้จากด้านล่าง
ชาร์จชาร์จบ้างดิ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 
ดูอะไรไม่ได้เลยอะ มั่ว
นี่ไงเรา
เออสู้เขานะสู้เขา
ล่วงไปหนึ่ง
เออสวยมันเหลืออีกหนึ่งเว้ยคุณอาร์ตมันเหลืออีกหนึ่งเท่านั้น
ล่วงไปแล้วล่วงไปแล้วหนึ่งโย
เออมันกำลังตกมามันกำลังตกมา
ล่วงไปแล้วหนึ่ง ผมใส่ดันผมใส่ดัน
เออสวยคุณอาร์ต หนึ่งตัว
ผมใส่ดัน
เออ
ผมใส่ดัน
ดันมาดันมาเอามันร่วงเอามันร่วง
ผมใส่ดัน ผมใส่ดัน เอาหุยหุยหุยมันชูแววชูแววใส่ผมอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
คุณอาร์ต จะหงายคุณหงายแล้ว
เอา ผมเนี่ยแหละหงายเขาไม่เคยหยองเราก็ไม่หยองเออ
คุณอาร์ตมันเพิ่ง
เออ
11% เองนะเว้ย
เออ แต่ผมผลักมันนี่ไงนี่ไง
สวยสวย สวยมันจะร่วงแล้วคุณอาร์ตร่วงแล้วคุณอาร์ตจะร่วงแล้ว
เออ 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 เออเออผมล้มผมล้มผมลุกไม่ขึ้นช่วยด้วยช่วยด้วย
คุณอาร์ต เรียบร้อยไม่เป็นไรคุณอาร์ตเราต้องแก้ตัวเว้ย มา บอกเลยว่าคราวนี้เราจะไม่แพ้แล้วลุมดีกว่าลุมดีกว่าเหมาดีกว่าอย่างงี้
เออ เออ เออ
มาแล้ว
เออรู้จักเอ็กคาลิเบอร์เปล่ารู้จักเอ็กคาลิเบอร์เปล่า
แล้วหนี เเบอร์กับดาบ Star Wars ใครจะได้เอากันมาเลย
เออ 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 เออถอยหลังต้องถอยหลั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 งอยู่ถอยหลังอ๋อมันกลับขึ้นมาได้ไงวะ
รับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะตก เฮ้ยเออ
กลับขึ้นมาเหรอ
เออนั่นดิ
กลับขึ้นมาเหรอครับขึ้นมาเหรอครับขึ้นมาเหรอครับ
มันแข็งแกร่งแล้ววะ เอาละผมระเบิดพลังเหมือนกัน
ขึ้นมาเหรอครับ นี่ไง
พลังปลิวไปนู่นเลยเอาดาบเลเซอร์ฟาดผมว่ะ
นี่ไงกระเด็นไปดิมา เฮ้ย
อืมเออ
โดนโดนโดน
มันกลัวเพียบเลยมีปลา
นี่ไง
ปลาฟาด อี
โดนโดนผมลงไปผมลงไปช่วย
อี อี เฮ้ยผมได้ดาบ Star Wars มาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
ดื้อเหรอครับ ดื้อเอ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยรุนแรงรุนแรง
โอ้ยมาแล้วดาบ Star Wars มาแล้วคุณอาร์ตแจวแจวเลยนี่
เออ เอ้ยผมล้มผมล้มไม่ลุกผมล้มไม่ลุกเออ
แมว แมวเฮ้ยผมหงายหงายเฮ้ย
ลุก เอางานเข้า
โอ้
งานเข้า
พลิกกลับอยู่พลิกผมพยายามพลิกกลับอยู่
งานเข้า อุ้ยเขากลับมาแล้วว่ะ
กลับมาแล้ว
เฮ้ย
ผมกลับแล้ว
อุ้ย
หงายแล้วหงายแล้วพลิกกลับมาพลิกกลับมา
เอา จะพลิกกลับมา
เอ้ย เหนื่อยว่ะคุณอาร์ต
เหนื่อยจริง
พอก่อนดีกว่าคุณอาร์ต
เออ
เกมปูเรานี่คือแบบว่าเอามาเล่นฆ่าเวลานะบอกเลยว่าเกมนี้ไม่ได้ทำซีรีส์อะไรนะฮะคุณผู้ชมฮะยกเว้นคุณผู้ชมจะชอบนะก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เข้ามาเยอะๆนะฮะ
ครับผม
คุณอาร์ตแต่เล่นเกมนี้เจ็บคอมากเลยว่ะ
ครับผม เออนั่นดิทำไมเล่นที่มือเจ็บที่คอวะ
เออไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่านะฮะสำหรับในวันนี้พวกเราทั้งคู่ก็ต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม
ครับผม ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนนะจ๊ะบายจ้า
บ๊ายบายจ้าโหเป็นไงเจอเดี๋ยวเจอกันไอเจไดเดี๋ยวเจอ
ไปฝึกก่อนไปฝึกก่อน
เออ